อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโก ถ้ากูหลงป่าตายอยู่แถวนี้นะ จะมาหลอกแกคนแรกเลย
คนจิตใจเลวทรามอย่างมึง ตายไปก็ตกนรก ไม่มีโอกาสได้มาหลอกหลอนนางฟ้าอย่างลิลี่ได้หรอก เห็นไหม ไม่หลงหรอก อ่ะ ไปเถอะ หอยฮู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 
คนเขาอุตส่าห์ห่อสังขารมา ยังจะหนีอีก เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน เหนื่อยนะเว้ย นี่อะไรอ่ะ
ถ้าคุณพร้อมแล้ว คุณ ได้ร่ำเรียนหมากล้อมกับผมมาตั้งแต่เล็กๆจนวันนี้ คุณได้เติบโตขึ้นเป็นยอดฝีมือคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมาก ครับ ผมได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูคนหนึ่ง พึงสอนแก่ศิษย์ ครบถ้วนแล้ว แต่การเรียนรู้หมากล้อมไม่มีวันจบสิ้น และคำตอบบางอย่าง คุณต้องออกไปค้นหามันด้วยตัวของคุณเอง เอานี่ไป เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกท้อแท้ หรือคุณรู้สึกพบทางตัน จงเอามันขึ้นมาทบทวน
พี่อาร์ตครับ
จะเดินหมากกับพี่จะดีเหรอ
ลองดูเถอะครับ
งั้นเราลองมาเดินหมากด้วยกันสักกระดาน เผื่อพี่จะได้เรียนรู้อะไรจากเราบ้าง
คุณผู้ชมคะหลังจากที่พลัดหลงกันมานานนะคะ ในที่สุดทั้งอาร์ตแล้วก็น้องๆทั้งสามคนก็เจอกันจนได้ค่ะ แถมอาร์ตยังตกลงว่าจะดวลหมากกับลี่ลี่ซะอีกด้วยนะคะ เป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะเวลาเราดันหมดซะแล้วสิคะ คราวหน้านะคะ การแข่งขันระหว่างอาร์ตและลี่ลี่จะเป็นอย่างไร อาร์ตได้ค้นพบอะไรจากการที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังบนภูเขา เราติดตามกันได้อาทิตย์หน้าค่ะ ใน
อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโกะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ